Nine Entertain.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะใน Entertain Night Live คืนนี้อยู่กับออนพัชราค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าเรื่องแรกนะคะ เราต้องตามกันต่อค่ะสำหรับประเด็นของทนายเดชาแล้วก็คุณแม่ ที่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ love love กันแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะฝั่งทนายเนี่ยก็ประกาศชัดว่าขอถอนตัวจากการช่วยเหลือคุณแม่พนิดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้ก็ขออนุญาต กราบลาพระมารดา ขอให้พระมารดาได้ที่ปรึกษาใหม่ที่เป็นคนที่รักพระมารดาแบบนานๆนะระวังนะครับคุณแม่คุณแม่เป็นคนบอกกับผมเอง หมดโปรแล้วก็ทิ้งแตงโมไว้ที่ท่าน้ำ หมดเวรหมดกรรมแล้วเว้ย
ประกาศลาพระมารดาต่อหน้าสื่อค่ะทนายเดชาที่เข้ามารับหน้าที่ทนายความให้คุณแม่พนิดาของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทรธิดาโดยเผย3เหตุผลที่ตัดสินใจถอนตัวจากการทำคดีดังด้วยความเห็นทางคดีไม่ตรงกันเนื่องจากคุณแม่ต้องการให้ทำเป็นคดีฆาตกรรมและการสั่งให้ฟ้องร้องทนายตั้มสิทธาที่โพสต์วิจารณ์รวมถึงประเด็นที่สร้างความโกลาหลด้วยการส่งมือถือของลูกสาวข้ามประเทศไปให้บังแจ๊คค่ะ
คุณแม่ถามผมว่าสะดวกใจไหมในการที่จะทำคดีให้มันเป็นฆาตกรรม แต่ผมไม่สะดวกใจนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยที่พนักงานอัยการกำลังจะฟ้องในวันศุกร์เนี่ย นะมันไปได้แค่คดีประมาทเอาโทรศัพท์แตงโมไปให้บังแจ๊ค และต่อมาก็มีภาพของแตงโมเนี่ยหลุดออกไปสาธารณะ นะครับแล้วก็คุณแม่ก็ยังบอกว่าโทรศัพท์อยู่กับผม นะอันนี้ผมก็รับไม่ได้นะครับให้ผมไปคุยกับทนายตั้มให้มาขอโทษ ทนายตั้มก็ไม่มาขอโทษคุณแม่ก็บอกให้ผมมาฟ้องทนายตั้ม ผมก็บอกว่าผมเป็นเพื่อนกับทนายตั้ม นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่ฟ้องทนายตั้มยินดีมากรู้สึกดีใจจริงๆวันนี้นัดทนายตั้มแล้วก็ทนายดัง7 คนไปฉลองกันเนี่ยนะก็ฝากคุณดายศนะครับไปดูแลคุณแม่ด้วยเพราะวันๆเนี่ยคนก็ไปเกี่ยวข้องคุณแม่เยอะ นะโดยเฉพาะบางแจ็คเนี่ยผมเป็นห่วงมากภาพมันต่อไปต้อง1,200,000 ภาพ นะ มันอาจจะเป็นภาพที่อะไรที่อาจจะสามารถแบล็กเมย์ได้ที่เป็นห่วงอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากแล้วก็แตงโมถึง ล่วงลับไปแล้วเนี่ยอาจจะมาถูกกระทำซ้ำหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากให้คุณแม่พิจารณาด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่หลวงนะ
ทนายชื่อดังยังย้ำว่าหลังจากนี้ตนมีหน้าที่ส่งคดีถึงชั้นอัยการเท่านั้นและจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวหรือพูดถึงคดีนี้อีกแต่หากคุณแม่ยังคงอยากให้ความช่วยเหลือก็ยินดีแต่ขอให้ไปสาบานด้วยกันก่อนถึงจะยอมกลับมาช่วยค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็มีคำถามนะคะ ก็มีอีกหลายประเด็นที่ยังคงต้องตามกันต่อไปอีกยาวๆค่ะ เอามาที่เรื่องราวน่าปลื้มใจนะคะของนักแสดงสาวตั๊กบงกชกันบ้างค่ะ เพราะตอนนี้เธอกำลังจะเข้ารับพระราชทานนะคะ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ในวันที่ 22 มิถุนายนนี้ค่ะ
นักแสดงสาวตั๊กบงกชวัย 37 ปี เผยเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สุดในชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ในวันพุธที่ 22 มิถุนายนนี้ หลังเจ้าตัวเข้าเรียนหลักสูตรเกษตรกรของมูลนิธิชัยพัฒนา และน้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปเผยแพร่กับผู้อื่น เพื่อพัฒนาอาชีพต่อยอดสร้างรายได้มานานกว่า 2 ปีค่ะ
ดร.สุเมธ นะคะเป็น ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็พาเข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพของการเกษตรอย่างที่เราได้ไปร่ำเรียนมาจาก ศูนย์ชัยมูลนิธิชัยพัฒนาก็คือเป็น พระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9ที่พระองค์ท่านได้สอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนตราบถึงทุกวันนี้แล้วเราก็ยังได้ใช้ความรู้ของพระองค์ท่านมาต่อยอดแล้วก็ได้มาเรียนรู้ว่าอ๋อระบบธรรมชาติเป็นแบบนี้แบบนี้และแบบนี้จริงๆอะตาก็ขอบคุณคุณบุญชัยมากกว่าที่เป็นเหมือนกัลยาณมิตรและทั้งเป็นทั้งสามีที่เขาคอยแนะนำตาให้ตาไปในทางที่ถูกต้องแต่นี่คือเขาบอกเลยเธอไปเรียนปลูกผัก เธอไปเรียนวิชาชีพเกี่ยวกับปากท้อง เธอไปเรียนเกี่ยวกับเธอปลูกอะไรแล้วมันกินได้อ่ะนั่นแหละเธอรอดอย่างเงี้ย คือนั่นคือสิ่งที่เขาบอกตั๊กให้ตั๊กไปทำคือตอนนี้ตั๊กก็กำลังคิดหาแนวทางการทำ YouTube เหมือนกันว่าจะแชร์เรื่องของการเรียนเกษตรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ได้ประโยชน์ที่สุด
ตั๊กบงกชยังเผยอีกว่าตนได้นำสิ่งที่เรียนมาปรับใช้ในการพัฒนาที่ดินแห้งแล้งของไร่เบญจรงคกุลของคุณสามีเจ้าสัวบุญชัยด้วยการปลูกต้นไม้ใหญ่สร้างความร่มรื่นปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้รวมถึงขุดบ่อน้ำด้วยละค่ะ
แสดงความยินดีกับแม่ตั๊กบงกชด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะบีบมือให้กำลังใจคนโสดเพราะว่าข่าวต่อไปหวานมากๆจริงๆ ของคู่รักนะคะบอยปกรณ์แล้วก็เฟย์พรปวีค่ะ ช่วงนี้ต้องยอมรับนะว่าคู่นี้เขาหวานกันแบบไม่มีแผ่วตัวติดกันมากๆล่าสุดเนี่ยนะคะพี่บอยเนี่ยก็ให้ดอกไม้กับสาวเฟย์ด้วยแต่อุ๊ยไม่รู้เหมือนกันว่าให้ในโอกาสอะไร หรือว่าจะโอกาสแขนเป็นฟอขอเป็นแฟนหรือเปล่าคะพี่บอย
หวานบ่อยแล้วหวานถี่ต้องหลีกให้เฮียบอยปกรณ์ที่สุดจะคลั่งรักสาวเฟย์พรปวีโดยล่าสุดอวดโมเมนต์หวานมอบดอกไม้ที่ทำจากตัวต่อให้สาวเฟย์โดยไม่มีโอกาสพิเศษอะไรทำเอาคนรับถึงกับงงที่อยู่มาโหมดหวานและความเก๊ๆกังๆเมื่อตอนส่งดอกไม้ให้นี่แหละจ้า
ตอนแรกที่ ให้เขาเขาก็งงๆครับเขางงว่าให้เขาจริงๆหรออะไรประมาณเนี้ยเขานึก ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนที่ให้ผมก็ไม่ได้ให้ด้วย moment อะไรที่เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ให้แค่ว่าพอไปทานข้าวด้วยกันแล้วก็ จังหวะที่มาส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแป๊บนึงแล้วผมเดินลงไปหยิบจากหลังรถขึ้นมาให้เขาอะไรอย่างเงี้ยบอกผมบอกเขาว่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ผมบอกเขาเพียงแต่ว่าถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเขาคิดว่าผมแบบ จะให้เขาถ่ายรูปเอามาถ่ายรูปเฉยๆไม่ได้คิดว่าให้เขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกแรกนะ จนผมบอกว่าให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามย้ำอยู่หลายครั้งว่าให้จริงๆหรอให้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าให้จริงๆเมื่อกี้แกล้ง
โดยช่วงเดทกระชับความสัมพันธ์กันนี้นะคะ หนุ่มบอยไม่เพียงควงสาวเฟย์ไปสร้างโมเมนต์ดีๆกัน2ต่อ2แต่มักจะพ่วงทางฝั่งครอบครัวเฟย์และน้องวันใหม่ น้องสาวสุดที่รักของเฮียบอยไปด้วยเสมอ เพื่อให้คนที่รักทั้งสองฝ่ายได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ
วันใหม่เขาก็ได้มีโอกาสเจอเฟย์บ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยไปสวนรถไฟด้วยกันไปนู่นไปนี่กับคนที่เราคบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือ เราแน่นอนสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็อยากจะให้เขา เข้ากับครอบครัวเราได้ด้วยซึ่งเฟย์ก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับครอบครัวผม ได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็รู้สึกว่า ก็จากที่เฟย์รู้จักเราเยอะแล้วก็อยากให้เขารู้จักคนในครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้คนในครอบครัวเรารู้จักเฟย์ด้วยอย่างมีวันนึงแบบตอนแรกจะชวนเขาไปทานข้าวกับเฟย์ด้วยแต่สุดท้ายแล้วเขาไปไม่ได้เขาติดเรียนหรืออะไรไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่าอยากเจอพี่เฟย์อยากไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็มีพูดครับ
ส่วนภาพโปรโมทหนังของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือหม่อมน้อยที่ประชันหุ่นนักแสดงชายในเรื่องหนุ่มบอยรีบออกตัวบอกว่าตนน่ะไม่มีฉากเลิฟซีนส่วนของนักแสดงคนอื่นนั้นไม่ทราบต้องลุ้นกันเมื่อหนังเข้าฉายว่าจะมีฉากไหนเป็นที่ฮือฮากันบ้างค่ะ
เอาใจแฟนคลับด้อมแหลมสยากันบ้างนะคะ อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าสาวเสียงแหลมพีคภัทรศยาเนี่ยเจ้าตัวมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักร้องทำเพลงมานานแล้วนะคะพอวันนี้เนี่ยได้ทำเพลงเพลงแรกก็แน่นอนเจ้าตัวบอกว่าทุ่มเทเต็มที่สุดๆเลยละค่ะ
ฝันกำลังจะเป็นจริง คราวนี้ไม่ได้รถเข็นแต่ได้จับมาอย่างเป็นทางการแล้วจ้า สาวสวยเสียงสูงปรี๊ดพีคภัทรศยา ช่วงนี้พอว่างปุ๊บก็จะไปคุยซิงเกิลแรกในชีวิตกับจิ๊บเทพอาจบิ๊กบอสใหญ่แห่งค่ายเพลง Love Is ทันทีเลยจ้า
ลง Love Is ยอมไหมครับเพื่อชีวิตที่เราอยากได้
ทำไปทำมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าสุดท้ายจะเป็นแบบไหนๆแต่ว่าอยากได้เนื้อเพลงที่มีความหมายเพื่อชีวิตไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่อย่างเช่นแบบเรื่องความรักเรื่องการให้กำลังใจอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่แบบ ที่เราอินอะเนาะตอนนี้ก็ประมาณ 30% คือก็ไม่รอช้า <laughs> พอโอกาสมาค่ะเราก็แบบรีบคว้าแล้วก็อยากทำให้แบบให้ได้ค่ะ
เรียนร้องเพลงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะมีก็จะมีแบบเหมือน มีการแบบฝึกมีอะไรแบบเนี้ยค่ะให้เราแบบหูเราฟังดีขึ้นพอเราฟังปุ๊บมันก็จะมีความเพี้ยนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวดมนต์ทุกวันขอให้แบบแฟนๆเพลงชื่นชอบเพลงของหนูด้วย
ด้อมแหลมสยาเริ่มเพิ่มขึ้นยังครับ
เพิ่มแล้วค่ะเพิ่มแล้วตอนนี้น่าจะแบบเกือบพันแล้วนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็หลายร้อยใช่ไหมตอนนี้ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะเพิ่ม <laughs> อย่าลดนะคะขอร้องอย่าลดนะคะ
ซิงเกิลแรกจะออกเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆสาวพีคย้ำว่าจะเป็นนักร้องทั้งที เวลาจะทัวร์คอนเสิร์ตมีอยู่ซิงเกิลเดียวก็แปลกๆ เธอก็เลยเอ่ยปากขอผู้ใหญ่ว่าหนูอยากปล่อยซิงเกิลแบบรัวๆเป็นมินิอัลบั้มให้ชาวด้อมแหลมสยาได้ฟังอย่างเมามันค่ะ sis
รอแล้วนะคะ รอมากๆ รอฟังเพลงของสาวพีคแล้วล่ะค่ะ ส่วนเรื่องหนังเข้าใหม่นี่รอแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามีมาเสิร์ฟกันแบบเพียบเลยค่ะ
จริงๆแอลว่าไม่ได้เป็นหัวนอกหรือมั่นหรืออะไรแอลแค่เป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นตัวของตัวเองถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยทุกคนก็จะคิดว่าแอร์แรง คนอาจจะไม่รู้คิดว่าแบบสวยเลิศเชิดหรูตลอดเวลาแต่แอร์เจออะไรมามากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ยเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้เราอยากหายเดินเข้าไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะไปหาหมอเองไปโรงพยาบาลจิตเวชเลยค่ะกินยาจนวันหนึ่งเดินไปหาหมอเองบอกว่าหมอไม่อยากกินยาแล้วว่าหนู happy อ่ะหนูอยากหายเอง สวัสดีค่ะแอรินยุกตทัศน์ค่ะ คือจริงๆแอลว่าไม่ได้เป็นหัวนอกหรือมั่นหรืออะไรแอลแค่เป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นตัวของตัวเองถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยทุกคนก็จะคิดว่าแอร์แรงพูดจาตรงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกวันนี้ มันมีเด็กรุ่นใหม่เยอะมากแล้วสังคมค่อนข้าง accept กับการที่เราเป็นคนพูดตรงๆเราไม่ได้ทำร้ายใครเราคิดแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะมองว่าแรงหรือมั่นหน้ามั่นโหนกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ ถ้ารู้จักจริงๆอ่ะคือโก๊ะกังมากอองสุดฤทธิ์คือไม่ใช่ภาพที่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆยอมรับว่าโหเอามาใส่เอามาคิดเอามาเก็บเอามาเครียดร้องไห้บ่นให้เพื่อนฟังให้แฟนฟังอย่างเงี้ยค่ะแบบโมโห แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนที่อยู่ในวงการก็ไม่อาจจะไม่ถึงกับข้ามผ่านแต่ก็แบบ ลองคิดดูซิว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ถ้ามันเป็นอะไรที่เราปรับปรุงตัวเองได้เราก็เอามาปรับปรุงตัวเองแต่ถ้าเป็นอะไรที่ทำให้เรามาหนักใจแล้วมาเครียดอะ เราจะเก็บมาไว้ทำไมอะกับการที่เขามาพิมพ์อะเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกเราจะเอาอันนั้นมาเก็บให้เครียดทำไมอะคือแต่การที่อาจจะมาคิดแบบนี้ทุกวันได้แอร์ก็ผ่านกันแบบเป็นผีบ้ามาเหมือนกันนึกออกไหมแอร์เข้าวงการตอน18ตอนนี้ปีนี้แอร์33ก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะมุมมองชีวิตมุมมองวงการมุมมองหลายๆอย่างมันก็ grow ขึ้นเยอะเลยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนิ่งขึ้นความต้องการหรือ goal ในชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าให้ฉันรู้
ทุกวันเนี้ยมันพูดชัดขึ้นไหมฮะในประโยค
ต้องชัดแล้วค่ะ คือพอแอบกลับไปดูพอคนเริ่มตัด
อ่า
ไอ้คลิปมาหลายๆไอ้รู้ออกมาเยอะๆเนี่ย ตอนนั้นเราก็คิดว่าเราพูดชัดแล้ว แต่คือตอนนั้นเราพูดไม่ชัดเลย ไม่ชัดเลย เรานึกว่าเราชัดแล้วก็เลยแบบ เออ เรามาไกลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นคือเรื่องแรกแล้วก็ ลิ้นคือพูดภาษาตอนสมัยนั้นคือพูดภาษาอังกฤษเยอะกว่านี้อีกภาษาไทยคือแทบไม่ได้ใช้เลย ก็เลยแบบ เออ ก็เขินอยู่นะ
ไปกับทอมครูซหรือว่าจะไปไขปริศนากับโคนันแถมยังมีก็อดซิลล่ามาบุกอีกด้วยนะคะสรุปว่ามีเรื่องไหนกันบ้างไปเช็คกันให้ชัวร์กันก่อนในช่วง Now Showing ค่ะ
หลังจากปล่อยให้คอหนังรอมานานกว่า 30 ปี ในที่สุดพีท มาวริกมิเชล นักบินชั้นนำของกองทัพเรือก็พร้อมขึ้นบินอีกครั้งใน Top Gun Maverick เมื่อเขาพบว่าตัวเองกำลังฝึกกองทหารที่จบการศึกษาจาก Top Gun สำหรับภารกิจพิเศษ เมื่อต้องผจญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน และเผชิญหน้ากับเรื่องเลวร้ายจากอดีตของเขา มาวริกถูกดึงเข้าสู่การเผชิญหน้ากับความกลัวที่ฝังลึกที่สุดของเขาเองค่ะหนังนำแสดงโดยทอมครูซ เจนนิเฟอร์ คอนเนลลี่ จอห์นแฮม และเอ็ดแฮร์ริส ภายใต้การกำกับของโจเซฟ โคซินสกี้ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของพวกเรา
ส่วนนักสืบจิ๋วโคนันก็ต้องไขคดีปริศนาครั้งใหม่ตอนเจ้าสาวฮาโลวีน เมื่องานแต่งที่กำลังจะจัดขึ้นที่ย่านชิบูย่ากลางกรุงโตเกียว จู่ๆผู้ก่อการร้ายกลุ่มหนึ่งก็บุกเข้ามา เจ้าบ่าวพยายามปกป้องเจ้าสาวจนได้รับบาดเจ็บ ในเวลาเดียวกันเกิดเหตุมือระเบิดหลบหนีออกจากเรือนจำนี่คือเรื่องบังเอิญจริงหรือหาคำตอบได้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ หนังแอนิเมชันก็มีเหมือนกันนะคะกับ Fireheart เรื่องราวของจอร์เจียสาวน้อยวัย 16 ที่ฝันอยากเป็นนักผจญเพลิงตามรอยพ่อ แต่ความฝันของเธอไม่ง่ายค่ะ เพราะนอกจากครอบครัวไม่เห็นด้วย นิวยอร์กยุค 1931 ก็ไม่อนุญาตให้ผู้หญิง ฝึกอบรมทำอาชีพนี้ Fireheart ให้เสียงพากย์โดยโอลิเวียคุกและเคนเนต บรานาค่ะ ปิดท้ายด้วยหนังญี่ปุ่นเรื่องซากนรกไคจู เมื่อประเทศญี่ปุ่นต้องเผชิญหน้ากับโคตรไคจูที่ออกอาละวาดมานานหลายศตวรรษจนกระทั่งมันได้สิ้นใจนอนตายในสภาพขาชี้ฟ้าทำให้งานนี้รัฐบาลต้องหาทางกำจัดซากมันให้ได้โดยด่วน ก่อนที่แก๊สระเบิดจากซากไคจูจะกลายเป็นหายนะที่อาจทำให้เกาะญี่ปุ่นต้องจมลงก้นทะเลค่ะ
นรกไคจู
หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ อีกสักครู่รอติดตามกันได้เลย กับประเด็นร้อนๆนะคะ ในรายการดราม่าวันนี้ และพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ Nine Entertain 11 นาฬิกาวันนี้ออนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ